Flowchart เนี่ยเป็นแผนภาพที่อธิบายการทำงานของโปรแกรมระบบหรือว่าการทำงานอะไรสักอย่างหนึ่งฮะลองคิดดูนะถ้าเกิดว่าตอนนี้เนี่ยเราไปคุยงานกับลูกค้าเพื่อนหรือนักลงทุนเนี่ยแล้วเราต้องการอธิบายการทำงานของแอปพลิเคชันเราตั้งแต่เริ่มต้นถึงสิ้นสุดให้เขาฟัง สิ่งที่สำคัญที่สุดของการทำงานนี้คือต้องให้ทุกคนเห็นภาพตรงกันจริงไหมดังนั้นเว้ยเราก็เลยต้องทำการสร้างภาพขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนเห็นภาพตรงกันนั่นเองครับนี่แหละก็เป็นหนึ่งในความสำคัญของ flowchart ในการพัฒนาโปรแกรมนั่นเองครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าโดย flowchart เนี่ยการทำงานเนี่ยมันจะมีจุดเริ่มต้นกับจุดสิ้นสุดนะฮะโดยที่ สอง ตัวนี้ใช้สัญลักษณ์ตัวเดียวกันก็คือสี่เหลี่ยมแบบไม่มีเหลี่ยมนั่นเองครับและทุกตัวใน flowchart เนี่ยเขาจะทำการเชื่อมกันด้วยเส้นครับโดยเส้นเนี่ยมีเอาไว้เพื่ออธิบายการไหลของโปรแกรมนั่นเองครับว่าจะเริ่มต้นตรงไหนแล้วก็ไปต่อที่ตรงไหน อย่างเช่นในภาพนี้ครับโปรแกรมเนี่ยเริ่มปุ๊บแล้วก็จบเลยเนาะก็คือเกิดมาปุ๊บแล้วก็ตายเลยไม่มีแก่ไม่มีเจ็บกันเลยทีเดียวนะฮะต่อมาครับถ้าเกิดเราต้องการคำนวณประมวลผลอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเอาตัวเลขสองตัวมาบวกกันเนี่ยเราจะต้องใช้ process block ในการจัดการครับโดยการประมวลผลในที่นี้ของคอมพิวเตอร์เนี่ยจะแตกต่างกับการเขียน flowchart ในชีวิตประจำวันเรานิดนึงนะฮะอย่างเช่นในกรณีนี้ครับเป็น flowchart การทำไข่เจียวทั่วๆไปในชีวิตเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเอา flowchart ตัวนี้ไปให้คอมพิวเตอร์ดูเนี่ยเขาก็จะงงครับว่าเฮ้ยจะต้องตีไข่นานเท่าไหร่จะต้องตีไข่กี่รอบหรือว่าต้องเจียวไข่นานเท่าไหร่น้ำมันต้องใช้เยอะขนาดไหนโอ้คำถามมันเต็มไปหมดเลยครับอย่าลืมครับว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยมีหน้าที่ในการทำงานตามที่เราสั่งเนี่ยได้ดีมากๆเลยเนาะแต่ว่าเขาเนี่ยคิดเองไม่เป็นดังนั้นแล้วการกำหนดการทำงานในคอมพิวเตอร์เนี่ยอาจจะต้องละเอียดกว่านี้เยอะเลยฮะอย่างเช่นตัวอย่างในการทำงานของ process block เนี่ยในกรณีนี้เราต้องการกำหนดตัวแปร a เท่ากับสิบตัวแปร b เท่ากับห้าใช่ไหมแล้วก็เอาตัวแปร c เนี่ยมีการเก็บค่า a บวก b ไว้นะโดยเราสามารถเขียนรวมกันแบบแรกแบบนี้ก็ได้ครับหรือว่าเขียนแยกกันแบบที่สองก็ได้เนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะต้องดูการไหลของโปรแกรมตามเส้นด้วยนะอ่ะโอเคหลายคนเห็นแล้วว่า flowchart ตัวนี้เนี่ยมันมีการบวกเลขกันเนาะแล้วถามว่าเออมันบวกเสร็จปุ๊บมันแสดงผลออกมาให้เราเลยไหมคำตอบคือไม่ใช่ฮะเพราะว่าการแสดงผลบนหน้าจอเนี่ยเราจะต้องใช้บล็อกอีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่า input output block นั่นเองเนาะโดยตัวนี้เนี่ยเราสามารถใส่ข้อมูลที่ต้องการแสดงผลหรือว่าตัวแปรต่างๆที่ต้องการออกมาบนหน้าจอเนี่ยได้นั่นเองอย่างเช่นในตัวอย่างเนี่ยเราต้องการแสดงตัวแปร c ออกบนหน้าจอเราอาจจะใช้เป็น output c หรือว่า print c แบบนี้ก็ได้นะฮะเช่นเดียวกันครับการรับ input ผ่านคีย์บอร์ดเนี่ยเราสามารถใช้ตัวเครื่องหมายตัวเดียวกันได้เลยเนาะแล้วก็เขียนไว้ข้างหน้าว่า input เท่านั้นเองฮะโดยโปรแกรมที่เราเขียนนี้ครับจะเห็นได้ว่าเขาจะทำการปริ้นรับตัวเลขมาหนึ่งทีเนาะแล้วก็รับ input เข้ามาแล้วก็มาบวกลบคูณหารเลขกันแล้วก็แสดงผลตัวแปรนั้นออกบนหน้าจอนั่นเองนะฮะต่อมาเนี่ยถ้าเกิดว่าเราต้องการให้โปรแกรมเนี่ยมีการตัดสินใจบางอย่างอย่างเช่นการซื้อปืนซื้อไอเทมในเกมนะฮะเราก็ต้องมีการเช็คใช่ไหมว่าเงินในบัญชีเนี่ยมีเพียงพอหรือเปล่าถ้าเพียงพอก็สามารถซื้อได้เนาะตัวนี้เนี่ยจะใช้สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดในการใส่เงื่อนไขลงไปนั่นเองครับโดยเงื่อนไขตัวนี้จะต้องมีคำตอบได้แค่เป็นจริงหรือว่าเป็นเท็จเท่านั้นนะฮะเอาง่ายๆคล้ายๆตรรกศาสตร์ในวิชาคณิตศาสตร์เลยอย่างเช่นในภาพเนี่ยถ้าเกิดว่าเรากรอกอายุตั้งแต่สิบแปดปีขึ้นไปเนี่ยมันก็จะแสดงข้อความว่า BorntoDev Game หกหก ขึ้นมานั่นเองนะฮะแต่ถ้าเกิดไม่ใช่ก็บอกว่าห้ามเข้านะน้องนั่นเองส่วนตัววงกลมที่เราเห็นเนี่ยมันคือจุดศูนย์รวมของเส้นเนาะกรณีนี้ใน flowchart เราเนี่ยมีการทำงานอะไรบางอย่างรวมกันนั่นเองนะฮะหรือภายในเงื่อนไขอาจจะมีเงื่อนไขซ้อนเข้าไปอีกก็ได้นะอย่างเช่นในกรณีนี้ครับที่เป็นโปรแกรมคำนวณเกรดเนาะและอีกสัญลักษณ์หนึ่งที่เราเจอกันบ่อยๆในการทำงานจริงเนี่ยคือ predefine process นั่นเองครับตัวนี้ก็คือกลุ่มก้อนการทำงานของ flowchart อื่นๆนั่นแหละเช่นในการติดต่อกับระบบโมดูลอื่นๆหรือ เอ พี ไอ ต่างๆนั่นเองนะฮะอย่างเช่นในกรณีในภาพครับก็คือการดึงเงินในบัญชีนั่นเองนะฮะสรุปแล้วครับผมทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือสัญลักษณ์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เรามักจะเจอใน flowchart เนาะมันยังมีการทำงานอื่นๆอีกครับอย่างเช่นการทำงานวนซ้ำนะฮะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะใช้สัญลักษณ์เดิมๆในการตรวจสอบเงื่อนไขนั่นแหละ แต่อย่างที่บอกครับปัญหาส่วนใหญ่ในการใช้งาน flowchart เนี่ยคือการไล่การทำงานไม่เป็นกันซะมากกว่าครับ ดังนั้นแล้วเราก็จะต้องดูตามเส้นนะที่มันไหลลงมาแล้วลองพยายามทดดูครับว่าตอนนี้เนี่ยข้อมูลตัวไหนเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง แล้ว state ปัจจุบันเนี่ยมันคืออะไรนั่นเองนะฮะ ทั้งหมดนี้ครับผมก็คือรายการสาระเดฟใน สาม นาทีของเรานั่นเองนะครับ ถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์ ถ้าเกิดใครมีคำแนะนำอะไรพิมพ์ไว้ด้านล่างเราได้เลยนะฮะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ เจอกัน บ๊ายบาย